ครับต่อไปก็จะขอลุงอเนกช่วย อธิบายนะครับการเตรียมดินเนาะการ
ครับ
เตรียมเพาะดินเพื่อในการเอามาเพาะปลูกพืชเนาะว่าเรามีการเตรียมการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดินอย่างไรครับขอเชิญครับ
ครับ ก็ขั้นแรกนี่คือ ไอ้ที่มันเป็นราชพืชเนี่ย คือเราให้มันคลุมดินไว้ก่อน คลุมดินไว้ก่อนแล้วที่นี่ถ้าเราจะจะเริ่มต้นการปลูกฤดูใหม่เนี่ย ขั้นตอนแรกก็คือเขาต้อง ต้องตัดวัชพืชที่มันสั้นก่อน
ก็คือหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเนาะ
ครับ
เราก็ปล่อยให้หญ้ามันขึ้น
มันขึ้นไปก่อน
ครับ
ไอ้
ซึ่ง
คือเขาต้องการคือวัชพืชเป็น
ครับ
ปุ๋ยหมักธรรมชาติ
อย่างพอปลูกเก็บผลผลิตเสร็จเนาะ
ครับ
ลุงอเนกอ่าพักดินไว้ เมินต่อใดครับ
อันนี้ผมพักดี ก็ได้สามเดือนกว่าละครับ
ประมาณสองหรือสามเดือนสามเดือนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
จริงๆถ้าถ้าจะใจได้ก็คือประมาณสองเดือนก็ใจได้นะครับ
อืมครับ
ก็สังเกตดูจากลำไยผมเนี่ยยังไม่ได้โหน้ำเลยเนี่ย
อืม ครับ
ได้เกือบสี่เดือนแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
ผมยังไม่ได้โหน้ำเลยเนี่ย ว่าไอ้ ถ้าถ้าทำให้มันแข็งแรงเนี่ย ว่าเราบ่ใจต้องจะต้องรดน้ำตลอดก็ต้องได้อยู่ได้
อืม
เพราะว่าความชื้นเขามีไง เพราะเขาบ่ได้ตัดวัชพืชลงเนี่ยก็ความชื้นเขาก็ยังอยู่
อืมครับ
มันคุมดินได้อยู่
ครับ
แล้วก็ความชื้นมันอยู่แต่ถ้าถ้าว่าเขาตัดเตียนเนี่ย เขาก็ต้องให้น้ำเปิดละ
อืม
เขาตัดเตียนลงลงไปเนี่ยหมายความว่าไอ้ความชื้นก็หายไป
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาตัดลงไปแล้วก็เขาเตรียมดินจะปลูกปลูกรอบใหม่เนี่ยเขาก็ต้องให้น้ำภายในสิบวันเนี่ยต้องให้น้ำให้ได้
ครับ อืม
เพราะว่าอันเดี๋ยวมันจะเฉาลง
ครับ
เพราะว่าเขาในเมื่อเขาเขาตัดวัชพืชคลุมดินความชื้นก็หายไป
ครับ
นี่คือคือคือหลักการดีว่าเขาเขาต้องทำ แต่แต่วัชพืชที่เขาตัดเนี่ย แล้วเขาไถกบเนี่ย รุ่นนี้ยังไม่ได้ครับมันจะเป็นรุ่นหน้า
ครับ
รุ่นนี้เพียงแต่ไถกบคือเป็นปุ๋ยพืชสดแต่อันน่ะแต่แต่
อืม
ถ้าว่าเขาปลูกพืชลงไปนี่พืชไม่ได้กินเตือ มันยังย่อยสลายไปได้เตือ
ครับ
แต่จะกินที่อาหารที่เขาสะสมมาหาก่อน
อืม
ไอ้นี่ก็คือเขาเอาสตางค์ไปฝากธนาคารใหม่
อ๋อ
เอาสตางค์ไปฝากธนาคารใหม่
ก็คือไถกบรอบนี้
ครับ
พืชรอบหน้ามันจะได้กิน
ครับรอบหน้าจะได้
แต่พืชที่จะปลูกรอบประเดี๋ยวนี้จะได้กินที่เรา
ตีฝากมาก่อน
มาก่อนอ๋อครับ
ครับตีฝากมา นี่คือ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 การทำเหมือนไผ่
<laughs> ครับ
<laughs> คือการทำเหมือน
เพราะมันจะเกิดการมักรอบนี้
ครับ มากรอบนี้แล้วก็เขาก็ทำไปตัว
อ๋อ แต่รอบที่จะปลูกไปในนี้มันก็มักมันรอบก่อนนะครับเนาะ
ครับ ไอ
อ่า
แต่บางคนจะถามว่าไอ มันมันบ่เป็นแก้กะบ่เป็นครับเพราะว่า ดินเขามีจุลินทรีย์ เพราะว่าซากพืชซากไอ้คือว่าไอ้ซากขี้งัวขี้ควายอย่างที่เขาใส่ไปเนี่ย มันมันจะมีจุลินทรีย์คุมอยู่แล้วมันตึงเป็นอย่าง
ครับ
แต่ถ้าถ้าว่าเขาบ่มีจุลินทรีย์อยู่นะจะสังเกตได้ง่ายมากคือ ผักหรือว่าอย่างเขาปลูกลงไปเนี่ยมันจะเหลือง ซีด
อืม
เหลืองซีดเพราะว่ามันไปดึงอาหารจากจากหาก หากผักมันเนี่ยเอามาปิ้งมาแล้วก็มาย่อยสลาย แต่ถ้าเขาทำได้สี่ห้าปีกันนะมันถึงจะเป็นได้นะ
ครับต้องใช้เวลา
<laughs> ต้องใช้เวลาถ้าถ้าอย่างนั้นมันได้นะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีตัดให้พอ
ครับ